สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการสร้างเกมเพื่อการเรียนรู้ด้วยเว็บไซต์ Gamilab หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 กระบวนการใช้งานสื่อเกม 1. ขั้นตอนการใช้งานสื่อเกม ในบทนี้เราจะสอนวิธีการใช้งานสื่อเกม ว่ามีขั้นตอนการใช้งานอย่างไรบ้างเชิญไปชมกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในหน้าเกมของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการใช้งานสื่อเกมของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ให้เรากดไปที่ Play ให้เราบังคับจักรยานนะคะเป็นลูกศรตรงที่คีย์บอร์ดของเรานะคะ ให้เราเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอกล่อง พอเราชนกล่องปั๊บมันก็จะขึ้นข้อคำถามให้เรานะคะ เลือกตอบ ก็ให้เรากดไปที่ข้อที่เราเลือกนะคะ จากนั้นจักรยานมันก็จะวิ่งต่อนะคะ เราได้ข้ามข้อนี้ไปนะคะ ชนไม่ทัน ให้เราขับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงกล่องคำถามนะคะ ก็ให้เราเลือกตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะ เราตอบผิดนะคะ พลังชีวิตของเราจะเหลือน้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราเลือกเป็นข้อ1ตอบผิดเราก็จะไม่ได้พลังชีวิตนะคะ ข้อนี้ถูกนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะได้พลังชีวิตขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้ผิด ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเส้นชัยกันแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็ได้เล่นสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น score bar ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะกดเล่นซ้ำได้นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่า ข้างบนขวามือของเรานะคะ มันจะมีการบอกลำดับนะคะ ในที่นี้ถ้าเราเล่นกันหลายคนนะคะ เราก็สามารถที่จะดูลำดับตรงนี้ได้นะคะ ว่าใครได้คะแนนสูงสุด และทำเวลาได้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ
สำหรับหน่วยการเรียนรู้บทที่ 4 ของเราก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ